คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณเป็นคนจริงใจ ทำดีเต็มที่ แต่กลับไม่เคยถูกมองเห็นอย่างที่ควรจะเป็น คลิปนี้จะพาคุณไปเข้าใจเบื้องหลังว่า เพราะอะไรความจริงใจจึงกลายเป็นสิ่งที่คนมองข้าม และที่สำคัญ เราจะค้นหาวิธีเปลี่ยนจุดเจ็บให้กลายเป็นจุดแข็ง ที่ใครก็ละเลยคุณไม่ได้อีก ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าโลกไม่เห็นค่าในสิ่งดีที่คุณให้ คลิปนี้คือพื้นที่ของคุณ ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า ความจริงใจของคุณ มีพลังมากกว่าที่คุณคิดไว้เสมอ ข้อ 1 จริงใจเท่ากับไม่ฉลาดทางสังคมจริงหรือ ในโลกความสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์ทางสังคม คำว่าจริงใจกับฉลาดทางสังคม มักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกันบ่อยๆ ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ได้ขัดแย้งกันโดยตรง แต่มีความละเอียดอ่อนซ่อนอยู่ คนที่จริงใจอาจไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ฉลาดทางสังคมเสมอไป เพียงแต่ในหลายกรณี คนที่เลือกจะซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา พูดสิ่งที่คิดรู้สึกอย่างไรแสดงออกอย่างนั้น อาจไม่ได้ใส่ใจเรื่องวิธีการสื่อสารหรือเวลาที่ควรพูดมากนัก ซึ่งนั่นเองที่ทำให้เขาดูเหมือนไม่รู้จักกาลเทศะ หรือขาดความละเอียดอ่อนในการอ่านสถานการณ์ ความจริงใจจึงอาจไปกระทบใจใครบางคน หรือถูกตีความว่าไม่รักษาน้ำใจ ไม่เป็นมืออาชีพ หรือแม้แต่ไม่ให้เกียรติ คนที่ฉลาดทางสังคมมักจะรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด รู้ว่าใครอยู่ในสถานะไหนต้องการฟังอะไร และเขาจะใช้คำพูดที่นุ่มนวลหรือชวนให้รู้สึกดี แม้ในบางครั้งจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ นี่คือสิ่งที่คนจริงใจหลายคนทำไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าแสดงออกตรงๆคือความถูกต้อง และนั่นอาจนำไปสู่การเข้าใจผิดว่าเขาไม่เข้าใจสังคม หรือขาดทักษะในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ความจริงคือ คนจริงใจไม่ได้โง่หรือไร้ทักษะทางสังคม แต่พวกเขาเลือกใช้ชุดคุณค่าอีกแบบ พวกเขาให้ความสำคัญกับความโปร่งใส ความถูกต้อง และการไม่เสแสร้ง มากกว่าความเรียบร้อยหรือความกลมกลืน แต่ในโลกที่คนจำนวนมากมองการอยู่ร่วมกัน ต้องการความราบรื่นมากกว่าความถูกต้อง ความจริงใจจึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเลือก และถูกมองข้ามโดยไม่รู้ตัว เพราะมันไม่เข้ากับความคาดหวังที่ละเอียดอ่อนในสังคม เช่นการชมเพื่อให้รู้สึกดี การโกหกขาว เพื่อรักษาหน้า หรือการแกล้งยิ้มเพื่อให้บรรยากาศไม่ตึงเครียด อีกสิ่งที่คนจริงใจมักไม่รู้ตัว คือพวกเขาไม่ได้ดูสถานการณ์ หรือปรับระดับพลังงานทางอารมณ์ ให้สอดคล้องกับห้องหรือวงสนทนา เช่นพูดเรื่องที่ซีเรียสเกินไปในวงที่ต้องการแค่บรรยากาศผ่อนคลาย หรือวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา โดยลืมว่าอีกฝ่ายยังไม่พร้อมรับฟัง ส่งผลให้ถูกมองว่าไม่น่าคบ หรือไม่น่าเข้าใกล้ ทั้งที่ในใจไม่ได้คิดร้ายเลยแม้แต่น้อย ดังนั้น จะสรุปว่าคนจริงใจไม่ฉลาดทางสังคมเลยก็ไม่ถูกนัก เพียงแต่พวกเขาอาจยังไม่ฝึกใช้ทักษะ ในการสื่อสารความจริงใจอย่างมีศิลปะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ขัดกับความเป็นตัวเอง คนที่ทั้งจริงใจและฉลาดทางสังคมมีอยู่จริง และมักเป็นคนที่น่าเคารพมาก เพราะเขาไม่หลอกตัวเอง และก็ไม่ทำร้ายใครโดยไม่จำเป็น ลองนึกภาพเด็กสาวคนหนึ่งชื่อแพรวา เธอเป็นคนพูดตรงคิดอะไรพูดแบบนั้นโดยไม่เคลือบแฝง วันหนึ่งมีเพื่อนในกลุ่มเปลี่ยนทรงผมใหม่ และถามความคิดเห็น แพรวาก็ตอบไปทันทีว่า ดูแก่ขึ้นนะไม่ค่อยเหมาะกับหน้าเธอเท่าไหร่ เธอพูดด้วยความหวังดีไม่มีเจตนาร้าย และคิดว่าเพื่อนควรรู้ความจริง แต่เพื่อนกลับหน้าเสีย บรรยากาศเงียบไปทั้งวง หลังจากนั้นเพื่อนคนนั้นก็ค่อยๆห่างออกไปโดยไม่พูดอะไร ซึ่งแพรวาก็รู้สึกงงว่าเธอพูดอะไรผิด ในกรณีนี้ ความจริงใจของแพรวาถูกตีความว่าไม่รู้จักรักษาน้ำใจ และขาดความเข้าใจบริบท ทั้งที่สิ่งที่พูดอาจมีประโยชน์ หากพูดในจังหวะที่เหมาะสม หรือใช้ภาษาที่นุ่มนวลกว่าเดิม เช่น ทรงนี้ดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ ถ้าลองอีกแบบอาจจะเข้ากับหน้าเธอมากขึ้นก็ได้นะ ซึ่งความหมายคล้ายกัน แต่ให้ความรู้สึกต่างกันโดยสิ้นเชิง สิ่งที่แพรวาอาจจะต้องเรียนรู้ ไม่ใช่การเลิกเป็นคนจริงใจ แต่คือการใส่ใจเรื่องเวลา วิธีการ และความรู้สึกของคนฟังให้มากขึ้น เพราะความจริงใจที่มีขอบเขต จะไม่เพียงแค่ปลอดภัยต่อใจคนอื่น แต่ยังทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาผู้อื่นได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ข้อ 2 พลังของการสร้างเสน่ห์ที่คนจริงใจมักไม่ใช้ พลังของการสร้างเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องผิวเผิน ไม่ใช่แค่หน้าตาหรือคำพูดหวานหู แต่คือพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ อยากฟัง และรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ พลังนี้เกิดจากการรู้จักบริหารอารมณ์ สีหน้า น้ำเสียง จังหวะการพูด และที่สำคัญคือพลังงานที่เราส่งออกไป คนที่มีเสน่ห์มักไม่ได้พูดมาก แต่รู้จังหวะเงียบ รู้จังหวะสบตา รู้ว่าควรยิ้มตอนไหน และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย ไม่ใช่การเสแสร้งหรือสร้างภาพ แต่คือการชวนให้คนรู้สึกดี โดยไม่เสียความเป็นตัวเอง คนจริงใจหลายคนไม่ได้ใช้พลังนี้เลย เพราะรู้สึกว่าเป็นตัวเองก็พอแล้ว หรือไม่อยากเสแสร้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ คนเราไม่ได้ตอบสนองต่อความจริงใจอย่างเดียว เราตอบสนองต่ออารมณ์ ความรู้สึก และพลังงานรอบตัว ความจริงใจจึงกลายเป็นแค่ข้อมูลดิบ ที่ยังไม่ถูกจัดวางให้น่าสนใจ เหมือนมีของขวัญที่ห่อด้วยกระดาษเก่าๆ คนเลยมองผ่าน โดยไม่รู้ว่าข้างในมีค่ามาก ลองนึกภาพผู้ชายคนหนึ่งชื่อโต้ง เขาเป็นคนซื่อสัตย์ทำงานเก่ง คิดอะไรก็พูดตรงไปตรงมา ไม่เล่นหยอด ไม่สร้างภาพ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ทุกคนไว้ใจ แต่ในที่ทำงานกลับไม่ค่อยมีใครชวนไปกินข้าว ไม่ได้รับเลือกให้นำเสนองานหน้าห้อง และไม่เคยได้รับโอกาสในการโปรโมท โต้ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ทั้งที่เขาทำงานหนัก และไม่เคยพูดโกหก สิ่งที่โต้งไม่รู้คือ เวลาเขาพูด แม้จะมีสาระมาก แต่ไม่มีจังหวะในการเล่า พูดเสียงเรียบ หน้านิ่ง ไม่มีการสบตาหรือสร้างอารมณ์ร่วม เวลาใครเล่าเรื่องขำ เขาก็แค่พยักหน้าเงียบๆ หรือบางที หักล้างความคิดคนอื่นด้วยเหตุผล โดยไม่สนใจว่าคนพูดรู้สึกอย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่พลังที่เขาส่งออกมาทำให้คนรู้สึก อยู่ด้วยแล้วไม่สนุก จึงค่อยๆห่างออกไป คนที่ไม่ใช้เสน่ห์เลย จะกลายเป็นคนที่ถูกวางไว้ในหมวด ดีแต่ไม่มีใครคิดถึง เขาอาจไม่รู้ว่า การยิ้มเวลาพูด การชมเล็กๆน้อยๆ การสบตาเวลาฟัง หรือแม้แต่การเว้นจังหวะหายใจในบทสนทนา ล้วนเป็นการส่งสัญญาณว่า เราให้เกียรติคนตรงหน้า และนี่คือแก่นของเสน่ห์ ไม่ใช่การพูดเก่งหรือแต่งตัวจัด แต่คือการรู้จัก อยู่กับคนอื่นอย่างน่ารัก โดยไม่ต้องเสียตัวตน การที่คนจริงใจไม่ใช้เสน่ห์ จึงไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาอาจมองข้ามมันไป หรือรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น แต่เมื่ออยู่ในสังคม ที่คนเลือกฟังคนที่ทำให้รู้สึกดี มากกว่าคนที่พูดแต่ความจริง เสน่ห์จึงกลายเป็นสะพานที่ขาดหายไป คนจริงใจควรเริ่มจากการฝึกฟังให้มากกว่าพูด ลองตั้งใจสบตา ยิ้มขณะพูด หรือแม้แต่สังเกตจังหวะที่อีกฝ่ายหัวเราะหรือเงียบ แล้วปรับจังหวะของตัวเองให้เข้ากัน ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นคนอื่น แต่เพื่อทำให้ความจริงใจของเขา เดินทางไปถึงใจคนอื่นได้อย่างนุ่มนวล และทรงพลังมากขึ้น การสร้างเสน่ห์จึงไม่ใช่ศิลปะของคนเฟก แต่มันคือเครื่องมือที่คนจริงใจต้องมี หากอยากให้ความดีของตัวเองมีคนมองเห็น และถ้าคุณเริ่มฝึกทีละนิด คุณจะพบว่า ความจริงใจของคุณจะเปล่งประกายมากกว่าที่เคยเป็น ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยน แต่เพราะคุณจัดแสงให้มันเป็นเอง ข้อ 3 เพราะเขารู้ว่าเราอยู่เสมอ จึงไม่เห็นค่า หัวข้อนี้สะท้อนความรู้สึกของคนจำนวนมาก ที่จริงใจ ทุ่มเท และอยู่เคียงข้างใครบางคนเสมอ แต่กลับพบว่าความใส่ใจนั้น กลายเป็นเรื่องธรรมดาในสายตาเขา จนเหมือนไม่มีคุณค่า ความขัดแย้งไม่ได้อยู่ที่เรารักเขามากไป หรือดีกับเขาเกินไป แต่คือ มนุษย์มีธรรมชาติบางอย่าง ที่เมื่อสิ่งใดไม่เคยหายไป ก็จะเริ่มถูกละเลยโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่มีเสมอ กลับถูกคิดว่าควรจะมี และเมื่อขาดไป จึงเริ่มรู้สึกว่ามีค่ามากแค่ไหน ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะรูปแบบใด เมื่อใครสักคนรู้ว่าคุณจะอยู่เสมอ ไม่ว่าทำดีหรือร้าย ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ทำอะไร ผิดแค่ไหน แล้วคุณก็ยังให้อภัย ยังอยู่ ยังรอ ยังทุ่มเท คนคนนั้นก็จะค่อยๆหยุดพยายาม เขาไม่ได้ร้ายหรือไม่รักคุณ แต่เพราะมนุษย์ปรับตัวเร็ว และเมื่อรู้ว่าไม่ต้องพยายาม เขาก็จะไม่พยายามอีก ความมั่นคงของคุณ กลายเป็นความสบายใจของเขา และในที่สุดก็กลายเป็นความเฉยชา คนที่อยู่เสมอ มักเผลอทำสิ่งดีซ้ำๆโดยไม่ตั้งขอบเขต เช่นการให้คำปรึกษาทุกครั้งที่เขาท้อ โทรหาก่อนเสมอแม้เขาไม่เคยโทรกลับ ยื่นมือช่วยแม้เขาไม่เคยขอ หรือยอมลดความรู้สึกตัวเองลง เพื่อรักษาเขาไว้ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนความรักและความจริงใจ แต่เมื่อไม่มีการหยุด ไม่มีการรักษาระยะ ไม่มีการเว้นจังหวะให้คิดถึง มันจะไม่กลายเป็นความห่วงหา มันจะกลายเป็นพื้นหลังที่ถูกมองข้าม ลองนึกภาพหญิงสาวชื่อเกต เธอมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อพิมพ์ พิมพ์ชอบโทรหาเกตเวลามีปัญหา ร้องไห้ เล่าเรื่องแฟน เล่าเรื่องครอบครัว เกตไม่เคยปฏิเสธ ไม่ว่าเกตจะอยู่ในช่วงสอบ เครียด หรือยุ่งแค่ไหน เธอก็จะรับสาย ช่วยปลอบ บางวันถึงกับนั่งฟังถึงตีหนึ่ง โดยไม่ได้พักเองเลย พิมพ์มักจะพูดว่า โชคดีที่มีเกต แต่ก็ไม่เคยถามกลับว่า เกตเหนื่อยไหม หรือมีเรื่องอยากเล่าบ้างหรือเปล่า จนวันหนึ่ง เกตไม่รับสาย เพราะเธอไม่ไหวจริงๆ พิมพ์ก็ส่งข้อความมาว่า เธอเปลี่ยนไปนะ เหมือนกับว่าความคาดหวังของพิมพ์ คือเกตต้องอยู่เสมอ และเมื่อไม่อยู่แล้ว เธอกลับรู้สึกว่าผิดปกติ มากกว่าจะเข้าใจ นั่นคือภาพของคนที่เคยอยู่เสมอ และเมื่อไม่อยู่ จึงถูกมองว่าเปลี่ยนไป มากกว่าจะถูกมองว่าเหนื่อย ดังนั้นถ้าคุณคือคนที่อยู่เสมอ ลองถามตัวเองว่า เราเคยมีขอบเขตไหม เคยปล่อยให้ใครบางคนคิดถึงเราบ้างไหม เคยหายไปอย่างนุ่มนวลเพื่อให้เขาได้ทบทวนไหม เพราะคุณค่าของบางสิ่งบางอย่าง จะมองเห็นได้ชัดเจน ก็ต่อเมื่อมันไม่ได้อยู่ตรงหน้าเสมอไป การรักษาความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทจนหมดตัว แต่คือการรู้จักเว้นระยะ ให้เขารู้ว่า การมีคุณอยู่ ไม่ใช่เรื่องที่ควรได้เสมอ แต่เป็นของขวัญที่ควรใส่ใจ และรักษาไว้ต่างหาก ข้อ 4 คนจริงใจถูกทิ้ง เพราะไม่เร้าอารมณ์ คำถามนี้ฟังดูเจ็บแต่ลึก และน่าเศร้าในแบบที่หลายคนเคยเจอ โดยไม่รู้จะอธิบายมันยังไงดี คนจริงใจ บางครั้งทำทุกอย่างให้เต็มที่ ซื่อสัตย์ ไม่เสแสร้ง อยู่เคียงข้างอย่างมั่นคง แต่กลับไม่ถูกเลือก ไม่ใช่คนที่เขาอยากอยู่ด้วย ในที่สุดก็ถูกทิ้งถูกลดบทบาท หรือเป็นแค่คนที่ไว้คุยเวลาว่าง คำตอบหนึ่งที่สะท้อนจากหลายความสัมพันธ์คือ เพราะความจริงใจล้วนๆ อาจไม่เพียงพอ หากมันไม่ได้กระตุ้น หรือเร้าอารมณ์ทางใจของอีกฝ่าย ในทางจิตวิทยา มนุษย์มีความต้องการพื้นฐาน ทั้งด้านความมั่นคง และความเร้าใจ เราอยากรู้สึกปลอดภัย แต่ก็อยากรู้สึกมีชีวิตชีวา ความจริงใจมักให้สิ่งแรก แต่มักไม่สร้างสิ่งหลังได้โดยตัวมันเอง ถ้าคนจริงใจ แสดงออกแต่ความเป็นธรรมชาติ ซื่อๆ ตรงๆ นิ่งๆ คงเส้นคงวา ไม่ค่อยมีความลึกลับ ไม่เซอร์ไพรส์ ไม่ท้าทาย ไม่เปลี่ยนจังหวะ ไม่สร้างบรรยากาศให้ใจเต้น หรือรู้สึกว่ามีอะไรให้ตามหา อีกฝ่ายก็อาจจะรู้สึกว่า แม้จะอบอุ่น แต่มันแบนราบทางอารมณ์จนเกินไป ลองนึกภาพผู้ชายคนหนึ่งชื่อนนท์เขาเป็นคนดี ดูแลแฟนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ส่งข้าว ส่งของทุกวัน ตอบแชทไว ให้เกียรติเสมอ ไม่เคยมีเรื่องหึงหวง ไม่เคยทำอะไรเกินเลย แต่วันหนึ่ง แฟนของเขาบอกว่า เราเข้ากันดีนะ แต่มันไม่มี spark อะ และเลือกไปกับคนใหม่ ที่อาจจะขี้เล่นกว่า คาดเดาไม่ได้กว่า หรือมีช่วงเวลาที่ทำให้ใจเต้นบ้าง แม้ไม่มั่นคงเท่า นนท์เจ็บแต่ก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมความดีของเขาไม่พอ สิ่งที่นนท์อาจไม่รู้คือ เขาสร้างความคุ้นเคยมากไป จนไม่เหลือความน่าค้นหาเลย ความจริงใจจึงกลายเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่เร้าใจ และในโลกของความรัก หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ทั่วไป สิ่งที่เร้าใจทำให้เรารู้สึกอยากกลับมา อยากใกล้ชิด อยากทุ่มเทมากขึ้น นั่นไม่ได้แปลว่า คนจริงใจต้องเปลี่ยนเป็นคนเฟกหรือเล่นเกม แต่หมายถึง การต้องเรียนรู้ที่จะสร้างจังหวะอารมณ์บ้าง รู้จักเว้น รู้จักดึงดูด รู้จักยั่วเบาๆแบบที่ไม่เสียความจริงใจ เช่น สร้างโมเมนต์ที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว แสดงความเป็นตัวเองในมุมที่อีกฝ่ายไม่เคยเห็น หรือแม้แต่การมีโลกส่วนตัวบางช่วง ที่ไม่ได้ให้เขาทุกวินาที เพื่อให้เกิดความรู้สึก อยากรู้อยากเห็น อยากใกล้ อยากรักษา คนจริงใจจึงไม่ควรลดความดีลง แต่ควรเพิ่มศิลปะในการเร้าใจให้อยู่ในแบบของตัวเอง เพราะการถูกทิ้งไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่อาจเป็นเพราะคุณดีจนอีกฝ่าย รู้หมดแล้วว่าเป็นยังไง แล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่ต้องสำรวจต่ออีก ความสัมพันธ์จึงหยุดนิ่ง และในความนิ่งนั้น บางคนเลือกจะเดินออกไป หาอะไรที่ทำให้ใจเต้นมากกว่า แม้จะมีความเสี่ยงมากกว่าก็ตาม สิ่งที่ควรทำไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองจนหลอกใคร แต่เรียนรู้ว่า ความมั่นคงกับความเร้าใจ ต้องเดินคู่กันในโลกของความสัมพันธ์ และถ้าคุณเรียนรู้ที่จะสื่อสารตัวตนให้มีชีวิตชีวามากขึ้น ความจริงใจของคุณจะไม่ถูกมองข้ามอีกเลย ข้อ 5 จริงใจคือจุดแข็งถ้าใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา ความจริงใจไม่ใช่จุดอ่อน ตรงกันข้าม มันคือหนึ่งในจุดแข็งที่มีพลังมากที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ มันคือการกล้ายืนอยู่บนความจริงของตัวเอง แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยการแสดง การสร้างภาพ และความไม่แน่นอน ความจริงใจคือสัญญาณว่าเรากล้าพอที่จะไม่หลบหลังหน้ากาก มั่นคงพอที่จะไม่เปลี่ยนไปตามกระแส และมีคุณค่าในตัวเองมากพอ ที่จะไม่ยอมลดระดับจิตใจลงเพียงเพื่อให้ใครชอบเรา ความจริงใจจึงไม่เคยเป็นจุดอ่อน แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุด ก็ต่อเมื่อเราใช้มันในที่ที่เหมาะสม และเวลาที่คนฟังพร้อมจะรับ เพราะโลกนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความจริงเพียงอย่างเดียว โลกยังต้องการจังหวะ อารมณ์ ความละมุน ความเข้าใจ และความฉลาดในการวางน้ำหนักของคำพูด หากพูดความจริงโดยไม่มองว่าคนฟังอยู่ในอารมณ์ไหน กำลังเปิดใจหรือปิดใจ กำลังพร้อมรับหรือยังป้องกันตัวอยู่ ความจริงก็กลายเป็นของแข็งที่ทิ่มแทงใจคน แทนที่จะเปิดใจเขาให้เรา ความจริงใจจึงต้องมาคู่กับจังหวะ ต้องรู้ว่าเมื่อไรควรพูด เมื่อไรควรฟัง เมื่อไรควรถอย และเมื่อไรควรปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคำพูด นี่ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่มันคือศิลปะของการสื่อสารอย่างมีวุฒิภาวะ และในขณะเดียวกัน ก็เป็นศาสตร์ที่สามารถฝึกฝนได้ ศิลปะเพราะมันต้องอาศัยความรู้สึก ความละเอียดอ่อน และประสบการณ์ ศาสตร์เพราะมันมีหลักการ มีเทคนิค และสามารถฝึกจนชำนาญได้ เช่น การฝึกสังเกตสีหน้าและภาษากายของคน การฝึกฟังโดยไม่ขัด การเลือกคำพูดที่รักษาความรู้สึก โดยไม่ลดทอนความจริง หรือแม้แต่การเรียนรู้ที่จะไม่พูด ถ้าอีกฝ่ายยังไม่พร้อมฟัง ความจริงใจไม่จำเป็นต้องแสดงออกทุกครั้ง แต่ควรถูกมอบให้ ในเวลาที่คนรู้สึกว่ามันมีค่าจริงๆ เรื่องราวของไซมอน ซิเนกนักพูดระดับโลก เป็นตัวอย่างที่ดีมาก เขาเคยเล่าว่า ครั้งหนึ่งเขาได้ขึ้นเวทีพูดในห้องสัมมนาขนาดใหญ่ และก่อนเริ่มพูด เขาเลือกที่จะเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองที่ล้มเหลว เล่าแบบตรงๆ โดยไม่มีการแต่งเติม ไม่มีคำพูดสวยหรู ไม่มีการโชว์ว่าตัวเองประสบความสำเร็จอย่างไร เขาแค่พูดถึงความกลัว ความไม่มั่นใจ และช่วงเวลาที่เขาไม่รู้ว่าชีวิตควรไปทางไหน แทนที่ผู้ฟังจะรู้สึกว่าเขาอ่อนแอ กลับมีเสียงปรบมือดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา หลายคนเดินมาหาเขาหลังเวที บอกว่าเขาทำให้พวกเขากล้ารู้สึกกับความล้มเหลวของตัวเอง โดยไม่ต้องละอาย เขาไม่ได้พูดเก่งขึ้นกว่าครั้งก่อน แต่เขาแค่เลือกพูดความจริงใจในเวลาที่คนฟังพร้อมจะเปิดใจรับมัน นั่นคือพลังของความจริงใจที่ใช้ถูกจังหวะ มันไม่ใช่การพูดทุกอย่างที่เราคิด แต่มันคือการเปิดบางส่วนของหัวใจ ในเวลาที่คนตรงหน้าอยากฟังด้วยหัวใจเช่นกัน และนั่นต่างหากที่เรียกว่าเสน่ห์ของความเป็นมนุษย์ หากคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจริงใจ แต่ไม่มีใครเห็นค่า อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนเป็นคนเฟกอย่ารีบกลายเป็นคนเย็นชา แต่ลองใช้ความจริงใจนั้น เป็นเหมือนของขวัญที่คัดสรรอย่างดี เลือกให้ในเวลาที่คนรับจะเข้าใจมันจริงๆ พูดเมื่อถึงเวลา รับฟังเมื่อถึงจังหวะ ถอยเพื่อให้เขาคิดถึง แล้วค่อยก้าวกลับไปใหม่ ด้วยหัวใจเดิมที่เข้มแข็งขึ้น คุณสามารถฝึกมันได้ เริ่มจากการฟังมากกว่าพูด ถามมากกว่าตัดสิน ฝึกเลือกคำพูดให้ละมุนในความชัดเจน ฝึกให้คำแนะนำโดยไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยกว่า และสำคัญที่สุดคือ ฝึกที่จะไม่ยอมลดความเป็นตัวเองเพื่อให้ใครชอบ แต่เพิ่มความละเอียดอ่อน เพื่อให้เขาเข้าใจในตัวเรามากขึ้น ความจริงใจของคุณคืออัญมณี แค่บางครั้ง อาจต้องถูกเจียระไนให้แสงของมันเปล่งออกมาอย่างเหมาะสม และเมื่อคุณเรียนรู้วิธีสื่อสารความจริงใจให้ถูกเวลา มันจะไม่เพียงแค่ทำให้คนรักคุณมากขึ้น แต่มันจะเปลี่ยนตัวคุณเองให้แข็งแรงขึ้น ภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และสามารถส่งพลัง ให้คนอื่นกล้าจริงใจกับชีวิตตัวเองมากขึ้นเช่นกัน คุณไม่ต้องเปลี่ยนเป็นใคร แค่ฝึกเป็น ตัวคุณที่รู้วิธีใช้ความจริงใจให้เป็นแสง แล้วโลกใบนี้จะตอบรับคุณ ด้วยพลังแบบใหม่ ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้รับมาก่อนเลยด้วยซ้ำ หากคุณชอบเนื้อหาพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม ช่องจุดเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนความคิดและชีวิตไปด้วยกัน และถ้าคุณมีคำถาม หรือต้องการให้ผมพูดถึงหัวข้อแบบไหน ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ